สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนวิชานาฏศิลป์กับครูหน่อยนะคะ วันนี้ครูหน่อยจะพานักเรียนทุกคนไปเรียนนาฏศิลป์เรื่องนาฏยศัพท์เบื้องต้นค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ
นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์หมวดศีรษะ กล่อมหน้า ให้เอียงศีรษะก่อน ต่อจากนั้นค่อยๆเบือนคางไปอีกด้านหนึ่ง แล้วเปลี่ยนมาเอียงศีรษะอีกด้านหนึ่ง ทำสลับไปมาเรื่อยๆ ฝึกปฏิบัติกันนะคะ เอียงศีรษะ เป็นการกดหรือเอียงศีรษะลงไปข้างใดข้างหนึ่ง ฝึกปฏิบัติกันนะคะ ลักคอ เป็นการเอียงคอกับการเอียงไหล่ที่สลับกันคนละด้าน โดยจะทำสลับกันไปมาซ้ายขวา ฝึกปฏิบัติกันนะคะ นาฏยศัพท์หมวดไหล่และลำตัว กดไหล่ การกดไหล่ปฏิบัติไปพร้อมๆกับการเอียงไหล่ โดยเอียงศีรษะและกดไหล่ลงไปข้างใดข้างหนึ่ง ฝึกปฏิบัติกันนะคะ ตีไหล่ ตีไหล่ออกทางด้านซ้ายให้เอียงศีรษะซ้าย แล้วค่อยๆกดไหล่ซ้ายลง แล้วหันไปข้างหลังพอประมาณ ทำสลับซ้ายขวาไปมา ฝึกปฏิบัติกันนะคะ ทรงตัว ลักษณะของลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ให้อยู่ในท่าเตรียมตัวให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสม ฝึกปฏิบัติกันนะคะ เอียงไหล่ กดไหล่หรือเอียงไหล่ลงข้างใดข้างหนึ่ง หน้ามองตรงไปข้างหน้า ฝึกปฏิบัติกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้ฝึกท่านาฏยศัพท์เบื้องต้นไปบ้างแล้วนักเรียนทำกันได้ไหมคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันที่บ้านนะคะจะได้รำสวยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย